ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลอยู่กับคลิปตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นจะไปชมคลิปกันฝากกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก Channel คนคอบอลล่ะครับ แฟนปืนเฮต่อเนื่องโรมาโนยันอาร์เซนอลตกลงคว้าดาวรุ่งอันเดอร์เลช ไอ้ปัญญาอาร์เซนอลเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดตกลงคว้าตัวอัลแบร์ซอมบีโลกงกามิดฟิลด์อนาคตไกลจากอันเดอร์เลชอีกรายแล้ว หลังจากที่เพิ่งเปิดตัวนูโน่ตาวาเลสสดๆร้อนๆแหละครับอาร์เซนอลทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงกับอันเดอร์เลชเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการคว้าตัวอัลแบร์ซอมบีโลกงกากองกลางดาวรุ่งชาวเบลเยียมมาร่วมทัพตามการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังแห่งวงการลูกหนังแหละครับโดยก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเพิ่งประกาศคว้าตัวนูโน่ตาวาเลสแบ็กซ้ายดาวรุ่งเลือดฝอยทองมาจากเบนฟิก้าสดๆร้อนๆและล่าสุดพวกเขากำลังจะปิดดีลคว้าตัวดาวเตะอันเดอร์เลชในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอีกรายนะครับโดยโรมาโนอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดของดีลดังกล่าวลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าอาร์เซนอลกับอันเดอร์เลชเคลียร์เรื่องเอกสารกันได้เรียบร้อยสำหรับดีลของโลกงกาซึ่งนักเตะจะสัญญาร่วมทัพไอ้ปืนใหญ่ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ส่วนค่าตัวอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หกร้อยแปดสิบสองจุดห้า ล้านบาทบวกโบนัสล่ะครับนอกจากนี้โรมาโนยังเสริมอีกว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่โลกงก้าผ่านพ้นช่วงกักตัวโดยตัวนักเตะได้ปฏิเสธข้อเสนอจากหลายสโมสรในอิตาลีนะครับเพื่อย้ายมาโชว์เพลงแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมทั้งนี้โลกงก้าลงเล่นให้กับอันเดอร์เลชทั้งสิ้น หกสิบเก้า นัดทำได้ สาม ประตูนับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเจ็ดแหละครับ ค่าตัวจับต้องได้สื่อสเปนแฉลิเวอร์พูลมีลุ้นได้ตัวซาอุลมากสุด อาสื่อชื่อดังของสเปนตีข่าวว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีลุ้นได้ตัวซาอุลยีเกสมิดฟิลด์ของแอตมาดริดมากที่สุดในตอนนี้นะครับโดยทางตราหมีพร้อมจะขายเขาหากได้เงินราว สี่สิบ ล้านยูโรล่ะครับลิเวอร์พูลยอดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสโมสรที่มีโอกาสมากที่สุดจะได้ตัวซาอุลยีเกสกองกลางของตราหมีแอตเลติโกมาดริดไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากอาร์สื่อชื่อก้องของสเปนแหละครับโดยอนาคตของซาอุลเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากซีซั่นล่าสุดเขาไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมอีกต่อไปนะครับจนทำให้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกเพียง ยี่สิบสอง นัดเท่านั้นและทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องแถมไม่นานมานี้ตราหมีก็ยังได้โรดิโกเดปอมาเป็นตัวเลือกในตำแหน่งกองกลางอีกรายด้วยแหละครับทั้งนี้ปัจจุบันแอตมาดริดก็อยู่ในสถานะจำเป็นต้องขายนักเตะบางส่วนออกไปนะครับเพื่อหาเงินมาพยุงสโมสรเช่นกันเพราะถึงแม้ฤดูกาลก่อนจะได้แชมป์ลาลิก้าจนได้เงินก้อนโตแต่มันก็ยังไม่สามารถแบ่งเบาผลกระทบที่ทีมได้รับจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มากเท่าที่ควรแหละครับโดยปฏิเสธกันว่าทีมของกุนซือดิเอโก้ซิเมโอเน่พร้อมจะขายแข้งวัย ยี่สิบหก ปีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหากได้ค่าตัวราว สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพั พันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท โดยที่จริงเมื่อหลายวันก่อนซาอูลเคยมีข่าวกับบาเยิร์นเช่นกันนะครับ ก่อนที่กระแสข่าวจะเงียบลงไป ใกล้จบหรือยังโรมาโนอัปเดตดีลแมนยูกับวาราน ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ บอกว่าจนถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวราฟาเอลวารานเลย เพราะกำลังรอคำตอบจากเรอัลมาดริดว่าอยากได้ค่าตัวนักเตะเท่าไหร่ละครับ และพวกเขาก็ไม่คิดจะใส่ชื่อดอนนี่ฟันเดเบกเป็นตัวแถมด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวราฟาเอลวารานกองหลังของเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการนะครับ โดยตอนนี้กำลังรอให้ราชันชุดขาวตอบกลับมาอยู่ว่าต้องการค่าตัวนักเตะเท่าไหร่ ตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดัง โดยวารานตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ว่ากันว่าเขาต้องการหาความท้าทายใหม่ๆบ้าง และไม่กี่วันมานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่มีข่าวกับดาวเตะชาวฝรั่งเศสมากที่สุดแหละครับ โดยพวกเขาต้องการทำให้แนวรับมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้ ภายหลังปัจจุบันมีเพียงแฮร์รี่แม็กควายแค่คนเดียวนะครับ ที่เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เล่นได้ค่อนข้างคงเส้นคงวา ทางนี้โรมาโนระบุว่าแมนยูไนเต็ดติดต่อไปหามาดริดโดยตรง เพื่อสอบถามเกี่ยวกับการขอซื้อตัววาราน ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆกลับมา โดยเขาเสริมว่าปีศาจแดงไม่คิดจะใส่ชื่อดอนนี่ฟันเดอร์เบกเป็นตัวแถมสำหรับดีลนี้ที่มีข่าวลือออกมาด้วยแหละครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม